กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับ นักตกปลาในกรงนะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่เกมตกปลาที่แบบในกรงนะครับ เพราะเห็น เนี่ยเป็นแมปที่เป็นแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผมชื่อว่าตกปลาในกรงนะครับผมภาษาอังกฤษชื่อ ว่าอะไรเอ่ย
Fishing in a cage.
Fishing Arcade นะครับผม น่าจะใช่นะครับผมขออีกที
Fishing in a cage.
Fishing Arcade ครับแค่นั้นเลย มาดูกันอีกรอบนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผม อยู่กับผม DEVilRIPTIDE อยู่เกม Roblox นะครับผมบอกชื่อไปแล้วเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมนี่ครับผม อ๋อ เช็คก่อน ว้าวมีหลากหลายนะครับผม ผมลืมปิดเสียงเพลงด้วยนะครับผม ได้อะไร กุ้ง ขายทั้งหมดเลย อ๋อสอนเล่น กระเป๋ามีอะไรเอ่ย ปู อ๋อ ช่างมันเถอะ อันนี้ผมกำลังปรับความเข้าใจอยู่นะครับผม เงินตราอยู่ที่ไหน อ๋อเห็นแล้วนะครับผมอยู่ทางด้านทางรูปทางรถเข็นนะครับผม โอ้ อย่างนี้นี่เอง วางเป็นระเนระนาดเลยเว้ยเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ มีกันกี่คนนะครับเนี่ย ไม่มีนะจ๊ะ เว้นไว้ที่ช่องหนึ่งแสดงว่า3คน อันนี้มีไว้ทำอะไรเนี่ย คนเดินไปเดินมาเนี่ย ครับผม ได้ปลาดาวเอากุ้งทะเล อ๋อ เก็บตังค์เรื่อยๆ ไกลๆหน่อย ไม่ได้ ยอดเยี่ยม ติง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  ติงติงติงระวัง รับสิทธิ์บลาบลา กงใหญ่ว่าไงครับ249แพงจ้า มีกรงราคาถูกๆไหมจ้า นะจ้า อยู่ไหนเอ่ย ว้าว เริ่มใหม่เหมือนกันงั้นหรือ ชายฝั่ง50เมตรนะจ๊ะ อันนี้เปิด บาบาอะไรวะ โอ้โห โค้งอีกยาวไกลนะครับผมท่านผู้ชม โอ้ไปขาย กรงแสงอาทิตย์โอ้ยตั้ง400นั่นน่ะ399บวกแค่1เลข99มงคลเหรอเนี่ย อ๋อใช่ เออมันก็ใช่นั่นแหละ มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่ กุงถุงเงิน ยอดเยี่ยม ตัดไปที่ เลยดีกว่าไหมครับเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ โอ้ ดูนี่สิ เยอะเลย ใช้เวลาเล่นหน่อยนะครับผม แน่แต่ตัว1 บาทอะไรก็ไม่รู้เนี่ย 2 บาทก็มี ล้างทั้งหมด เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันตอนที่500นะครับผม เราขอให้ถึง100ก่อนเถอะ ตอนเนี้ย ยังไม่ถึง500หรอกแหม จะให้ถึง500ได้อย่างไร ราดาว Yes sir โอ้เรามาดูนี่นะครับผม ร้านค้าอะไรก็ไม่รู้กับดักนะครับผม ซื้ออาหารสัตว์ โอเคครับผม ผมจะซื้อนะครับ 9 Robux ใช่ฮะ ว้าว มาสำรวจกันเล็กน้อยนะครับผม เราอัปเกรดร้านค้าต้องใช้ 9,500 นะครับ แพงเวอร์ เป้าหมายของเรานะครับ อัปเกรด ร้านค้า ให้ได้1อย่างนะครับผม อัปเกรดได้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับผม เป้าหมายของเรานะฮะ แค่อัพร้านค้านี้ก็พอ เพราะว่าเรามาเล่นให้ดูนะครับผม จะทำได้หรือเปล่า 9,000 เลยนะเว้ย ได้มาแล้วนะครับผม ท่านผู้ชม ไหนจ้า500กอง500ของฉัน มาแล้วจ้ะ ใช้เวลานานหน่อยนะครับผมท่านผู้ชม 500เลยนะ เดี๋ยวมานะครับผม ตัด ป้าย ได้มาแล้วครับผมท่านผู้ชมปลาแมงกะพรุนนะจ๊ะ อัปเดตไป อัปเดตอะไร ผมมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ได้แมงกะพรุน ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เรามาดูกันดีกว่า 36 บาท ว้าว ใครกดให้กูวะเนี่ย โอ้ ขายแป้งให้หมดเลย ยอดเยี่ยม ได้กองทุนแล้วจ้ะ ป้าย เอาล่ะท่านผู้ชมผมรู้สึกว่า 9,500 500นะครับผม น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ มันใช้เวลานานเกินไปนะครับผม กินเวลาชีวิตผมไปเนี่ย ผมขอแค่ เล่นให้คร่าวๆท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันสนุกแค่ไหน คือมา
เหตุของ
เอากรงดักปลาโง่ๆนะครับผม
จึงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สิ่งที่มี ภรรยาของพระพุทธ เป็นความสุขเป็นสุขเถิด ขอให้เกิดเพียงซึ่งความเป็นสุข
ดูดิ กินเวลาจัดเลย ต้อง AFK จัดๆเลย
ซึ่ง
ว้าว lobster <laughs>
ผู้ถูก
ผมจะเอาแค่ถึง 1,000 ก็พอแล้วครับผม เก็บตังค์ให้ได้ถึง 1,000 ก็พอละ
ชีตื่นเมื่อเช้า
ปึ๊บอัพปึ๊บ อัพปึ๊บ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  ปึ๊บ เอามาขาย โอ้ย 1,000 แล้วครับผม ไวดีแท้ว่ะ อย่างนี้ไวดีเนาะ เอาเป็นว่าขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมว่า เป็นเกมที่กินเวลานานมาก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 ซะจนแบบ ขี้เกียจเล่นแล้วอะ หรืออาจทำได้วะ สะสมไปเรื่อยๆ เอ้ยก็ไม่แน่นะ เอาเป็นว่าเรามาลองทำกันดีกว่านะครับผม อาจจะทำถึงก็ได้นะครับผม 995K นะครับผม ก็ไม่แน่นะ ทำได้หรือเปล่านะ หรืออาจเป็น หรือทำไม่ได้วะ คือเอาเป็นว่าขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ช่างมันเถอะ มันไม่ถึงหรอก ผมทำไม่ได้หรอกครับผม
อะไรกว่าสู่แจ็คในตัว
กิ นอะไรก็ไม่รู้
ว่า
แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับผม จะว่าไงดีมัน
1 ชั่วโมง
หนึ่ง โอ้ย เนาะ
เอามาดูให้กูหน่อยสิ
อย่าพูดแทรกดิ เนาะท่านผู้ชม ผมจะพูดอะไรว่า ผมจะจบคลิปวิดีโอนี้นะครับผม มันนาน ผมเล่นมาหลายชั่วโมงอยู่นะครับผม ดูดิ ดูเดี๋ยว กว่าจะได้แต่ละตัว ล่อไปเยอะเลย เอามาผมมาเล่นคร่าวๆให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปละ